พี่น้องสวัสดีค่ะ ทักทายพามาเบิงมา อันนี้มาโคก มาในป่ามื้อนี้มาสิเอามาเอาดอก ดอกดิน อันนี้มันเป็นเกิดแต่ธรรมชาติขึ้นจากดินนะพี่น้อง เขาเรียกดอกดินนะคะ เอาไปทำสีขนมสีสวย มันผึ่งน้อยๆอยู่พี่น้องบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้งามที่เพิ่นสิขึ้นเป็นยุ่มเป็นยุ่มมันสิเกิดแบบธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้องให้เก็บมาหลายๆสิเป็นประมาณนี้พาไปเลาะหาเลาะมันเพิ่นเกิดอยู่ในป่าในโคก ประมาณนั้น ในโคกในป่าเพิ่งเกิด สีสวยป่ะพี่น้องมันจะออกถ้ามันจะงามมันจะออกสีม่วงๆแหน่จักหน่อย เดี๋ยวหาเลี่ยมหาอยู่ หาไปหามาหาไปหามา มันบ่แดด ถ้ามันแดดสิมองเห็นง่ายพี่น้อง โอ้พี่เดเห็นแล้วเจอแล้วพี่น้อง นี่ไงคะ อันนี้ดอกดินที่ดอกมันบานแล้ว นี่ค่ะ เก็บดอกดินกัน นี่นะคะ เอาไปทำสีขนมค่ะ สีสวยพี่น้อง สีออก นี่คือดอกดินเกิดแบบธรรมชาติบ่มีใบ เกิดขึ้นมาจากดิน สีธรรมชาติ สีดอกดินนะคะ อู้พี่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 ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามันพี่น้องมองนี่สวยงามบ่พี่น้องนี่เนี่ยหลายคักหลายแน่อันนี้คือปลาดอกดินนะคะ ดอกดินเกิดแบบธรรมชาติค่ะ สีสวย สีงามบ่พี่น้อง นี่ค่ะพามาเบิงเกิดจากขี้ดินพี่น้องบ่มีใบบ่มีหยังขึ้นมาเลยจากดินค่ะ เอาไปทำขนมสวยนะคะ สีสวยกินได้ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ